ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงและพุ่งเข้าโจมตีใส่เขาทันที ซึ่งเคนชินก็หลบได้ แต่ก็เสียหลักล้มลงแบบเสียฟอร์มไม่เป็นท่าเลยนะครับ จากนั้นคาโอรุก็ถามเคนชินว่าคือบัตโตไซที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า เคนชินเลยบอกว่าเขาเป็นแค่นักดาบพเนจรท่องเที่ยวไปเรื่อย และเขาเพิ่งจะมาถึงเมืองนี้เลยไม่แน่ใจว่าฆาตกรที่คาโอรุพูดถึงคืออะไร คาโอรุเลยถามเคนชินว่าจะอธิบายดาบที่เขาพกมายังไง ถึงเขาจะเป็นนักดาบก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะสามารถพกดาบได้ เคนชินเลยเอาดาบของเขาให้ดู ซึ่งดาบของเขานั้นเป็นดาบสลับคมครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าดาบแบบนี้จะไปฆ่าใครที่ไหนได้ ซึ่งนอกจากดาบมันจะทื่อแล้ว มันยังดูใหม่และไม่มีร่องรอยด้วยซ้ำ คาโอรุจึงถามว่าทำไมถึงพกดาบที่ใช้ไม่ได้แบบนี้มา จากนั้นก็มีเสียงนกหวีดของตำรวจดังขึ้น คาโอรุจึงรีบวิ่งตามเสียงนกหวีดไป ซึ่งพวกตำรวจก็กำลังเผชิญหน้ากับชายร่างยักษ์คนหนึ่ง แต่พวกตำรวจก็ไม่สามารถสู้กับชายคนนี้ได้เลย เพราะฝีมือของเขานั้นแข็งแกร่งมาก และความแข็งแกร่งแบบนี้มีเพียงนักดาบผู้เดียวเท่านั้น คือมือพิฆาตบัตโตไซ แต่คาโอรุก็พุ่งเข้าใส่ด้วยความกล้าหาญพร้อมกับดาบไม้ของเธอ แต่ก็ถูกชายร่างยักษ์ฟันได้รับบาดเจ็บ ซึ่งในขณะที่คาโอรุกำลังจะถูกจัดการนะครับ เคนชินก็ได้พุ่งเข้ามาช่วยไว้ทันพอดี และบอกว่าคาโอรุช่างเป็นผู้หญิงที่บ้าบิ่นเสียจริง จากนั้นพวกตำรวจก็แห่กันมาเพิ่มนะครับ ชายร่างยักษ์คนนั้นเห็นท่าไม่ดีจึงได้รีบหนีไป ซึ่งก่อนที่จะหนีไปเขาก็บอกว่าเขาคือฮิมุระบัตโตไซแห่งคามิยะคัตชินริว และเคนชินก็แบกคาโอรุขึ้นบ่าเพื่อไม่ให้ตามชายคนนั้นไป ซึ่งคาโอรุก็บอกว่าคามิยะคัตชินริวคือชื่อเพลงดาบของครอบครัวเธอ และฆาตกรนั้นกำลังใช้เพลงดาบของเธอไล่ฆ่าผู้คนอยู่ และมันยังไม่สายที่เธอจะไล่ตามมันไปตอนนี้ ซึ่งเคนชินก็แบกคาโอรุหนีไปก่อนที่พวกตำรวจจะสงสัย และค่อยคิดเรื่องนั้นกันอีกที เมื่อมาถึงสำนักดาบขณะที่กำลังทำแผลอยู่ คาโอรุก็เล่าว่านี่เป็นสำนักดาบเล็กๆ ซึ่งมีนักเรียนอยู่ 10 คนจนกระทั่ง 2 เดือนก่อนพวกนักเรียนพากันออกจากสำนักดาบไปเพราะเกรงกลัวชื่อของบัตโตไซแม้แต่ผู้คนในเมืองก็ไม่กล้าเข้าใกล้สำนักดาบแห่งนี้ ผู้คนต่างหวาดกลัวบัตโตไซมาตั้งแต่สมัยเมจิจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งเธอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงใช้ชื่อของสำนักคามิยะคัตชินริว และถ้าชายคนนี้คือบัตโตไซตัวจริง เธอก็จำเป็นที่จะต้องหยุดการกระทำอันชั่วร้ายนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งเคนชินก็ขอร้องให้คาโอรุนั้นเลิกออกตรวจตายามค่ำคืน เพราะชายคนนั้นแข็งแกร่งกว่าคาโอรุมาก เพราะนักดาบไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ถึงระดับความแข็งแกร่งที่แตกต่างระหว่างตัวเองและคู่ต่อสู้ และเธอควรรู้ว่าจะต้องทำเช่นไรหากพบกับเขาอีกครั้งหน้า ซึ่งการปกป้องศักดิ์ศรีของสำนักไม่จำเป็นจะต้องแลกมาด้วยชีวิตของเธอ คาโอรุจึงเล่าว่าคามิยะคัตชินริวเป็นเพลงดาบที่พ่อของเธอนั้นเป็นผู้ริเริ่ม ซึ่งพ่อของเธอนั้นต่อต้านแนวคิดคาจิชินเคนหรือดาบมอบความตาย และท่านก็ใช้เวลากว่า 10 ปีในการสร้างและพัฒนาเพลงดาบคามิยะคัตชินริวขึ้นมา แต่พ่อของเธอถูกเกณฑ์ไปเป็นตำรวจและส่งไปรบในสงครามเซนันเมื่อครึ่งปีก่อน และได้เสียชีวิตลง และไอ้คนที่เรียกตัวเองว่าบัตโตไซได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า 10 คนแล้ว โดยใช้ชื่อสำนักของเธอซึ่งเป็นสิ่งที่พ่อของเธอทิ้งเอาไว้ให้ เพลงดาบที่ทำให้คนมีชีวิต ตอนนี้กลับกลายเป็นมลทินโดยฆาตกร และคนพเนจรอย่างเคนชินจะไปเข้าใจความอัปยศนี้ได้อย่างไร แต่เคนชินนั้นเข้าใจดีถึงความรู้สึกของคาโอรุ แต่ตอนนี้คงทำอะไรไม่ได้ เพราะคาโอรุบาดเจ็บอยู่ สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือพักรักษาตัวและมีชีวิตต่อไป และเขาก็มั่นใจว่าพ่อของคาโอรุคงไม่ต้องการให้ลูกสาวของเขาเอาชีวิตไปแลกเพื่อปกป้องสำนักดาบอย่างแน่นอน จากนั้นเคนชินก็เดินจากไป หลายวันต่อมาขณะที่คาโอรุกำลังเดินอยู่ในเมือง ตำรวจก็ได้จับกุมใครบางคน เมื่อคาโอรุเข้าไปดูก็พบว่าเป็นเคนชินนั่นเองครับ เมื่อคาโอรุเข้าไปถามตำรวจก็บอกว่าเขาฝ่าฝืนกฎเรื่องการพกดาบ และบอกว่าคาโอรุนั้นหน้าตาคุ้นๆ มาจากสำนักดาบที่บัตโตไซอยู่ใช่ไหม ซึ่งคาโอรุก็แย้งว่านั่นเป็นการแอบอ้างไม่ใช่เรื่องจริง จากนั้นคาโอรุกับตำรวจก็เถียงกันไปเถียงกันมาจนลุงพ่อบ้านของคาโอรุก็เลยยัดเงินใส่มือตำรวจเพื่อจบเรื่องนี้ ซึ่งเคนชินก็ขอบคุณลุงพ่อบ้านที่ช่วยเขาเอาไว้ จากนั้นคาโอรุก็ถามเคนชินว่าทำไมถึงยังอยู่ที่เมืองนี้ มีอะไรที่ต้องทำอีกหรอ แต่เคนชินกลับบอกว่าไม่มีอะไร แล้วเคนชินก็ถามถึงเรื่องฆาตกรที่กำลังตามล่าอยู่ ซึ่งคาโอรุก็บอกว่าเจอคนที่ต้องสงสัยแล้ว ซึ่งเขาก็มีสำนักดาบที่อยู่เมืองข้างๆเช่นกัน ซึ่งจะพูดได้ถูกก็คือมันเคยเป็นสำนักดาบ แต่ตอนนี้กลายเป็นแหล่งมั่วสุมของพวกโจรและนักเลง และเมื่อ 2 เดือนก่อนก็มีนักดาบคนหนึ่งจากกลุ่มซามูไรเริ่มเข้ามายึดครองพื้นที่ ยิ่งไปกว่านั้นผู้คนต่างกล่าวว่าเขามีความสูงขนาดยักษ์ถึง 195 เซน ซึ่งการฆาตกรรมก็เริ่มมีตั้งแต่ 2 เดือนก่อน และชายคนนั้นก็ตัวใหญ่มหึมา และคนตัวใหญ่ขนาดนั้นมีไม่กี่คนหรอก จากนั้นลุงพ่อบ้านก็พูดแทรกขึ้นมาและขอตัวกลับไปเตรียมอาหารเย็น เมื่อลุงพ่อบ้านไปเคนชินก็ถามว่าคาโอรุเป็นอะไรกับตาลุงนั่น คาโอรุเลยบอกว่าเขาชื่อคิเฮ และเธอก็คิดว่าลุงแกเป็นเหมือนคนใช้ในบ้าน เขาเริ่มเข้ามาอยู่เมื่อตอนที่พ่อของเธอเพิ่งเสีย ซึ่งเธอได้ช่วยเขาไว้เมื่อตอนที่ล้มลงอยู่หน้าสำนัก ซึ่งลุงแกก็คอยเป็นห่วงคาโอรุและบอกให้ขายสำนักทิ้งไป และออกไปใช้ชีวิตอย่างสงบ เคนชินเลยถามว่าลุงแกมาจากไหน ซึ่งคาโอรุก็ไม่รู้เพราะไม่เคยถาม เคนชินเลยบอกว่าคาโอรุนั้นเชื่อใจคนง่ายเกินไป ซึ่งคาโอรุก็บอกว่าไม่เห็นจะเป็นไรเลย เพราะไม่ว่าใครต่างก็มีอดีตที่ไม่อยากพูดถึงกันทั้งนั้น ตัวของเคนชินเองก็เช่นกันไม่ใช่หรือไง จากนั้นคาโอรุก็ถามเคนชินว่ามีที่พักหรือยัง ถ้ายังไม่มีก็มาพักที่บ้านของเธอได้ ซึ่งเคนชินก็บอกว่าเขามีเรื่องที่ต้องทำอยู่ไว้เจอกันโอกาสหน้า แต่ในขณะที่เคนชินกำลังจะเดินจากไป คาโอรุก็บอกให้เขารอก่อน เพราะเธอยังไม่ได้ขอบคุณเขาที่ช่วยชีวิตไว้เมื่อวันก่อน แถมชื่อก็ยังไม่รู้จัก ซึ่งเคนชินก็บอกว่าไม่ต้องคิดมาก คนพเนจรอย่างเขาไม่สนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆหรอก แล้วเคนชินก็เดินจากไป ทำให้คาโอรุนั้นสงสัยว่าเรื่องที่ต้องไปทำนั่นคือเรื่องอะไรกันนะ เมื่อตกเย็นเคนชินก็มาที่สำนักดาบที่คาโอรุพูดถึง และถามหาคนชื่อคิเฮซังที่เป็นอาจารย์ของคิเฮ ซึ่งเด็กของสำนักก็บอกว่าอาจารย์ฮิมุระตอนนี้ไม่อยู่ เคนชินเลยพูดกับเด็กของสำนักว่าเขาชื่อฮิมุระอย่างนั้นสินะ นึกว่าจะชื่อบัตโตไซเสียอีก เมื่อได้ยินเคนชินพูดชื่อนั้นเด็กของสำนักก็พากันมาล้อมเคนชินเอาไว้ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่คาโอรุซึ่งตาลุงคิเฮก็ได้เข้ามาหาเธอ และพูดถึงเรื่องการขายสำนัก แต่คาโอรุก็เคยบอกไปแล้วว่าเธอไม่คิดที่จะขาย แต่ตาลุงคิเฮกลับเตรียมเอกสารไว้หมดแล้วเหลือแค่ตราประทับของคาโอรุเท่านั้น แล้วสถานที่แห่งนี้ก็จะกลายเป็นของพวกเขา จากนั้นชายร่างยักษ์ที่อ้างตัวว่าเป็นบัตโตไซพร้อมกับพรรคพวกก็โผล่มา ซึ่งชายผู้นี้แท้จริงแล้วชื่อฮิมุระโกเฮน้องชายของตาลุงชิเฮนั่นเอง ซึ่งที่ผ่านมาตาลุงชิเฮได้วางแผนซื้อความเชื่อใจจากคาโอรุด้วยการแสดงเป็นคนแก่ใจดีเกลี้ยกล่อมให้เธอยอมขายสำนัก แต่เมื่อเธอไม่ยอมขายเขาเลยให้น้องชายฆ่าคนและใส่ร้ายป้ายสีให้กับสำนักดาบของเธอ และการใช้ชื่อบัตโตไซก็ได้ผลดีจริงๆ ถึงแม้ในความเป็นจริงยังสงสัยอยู่ว่าเขามีตัวตนจริงหรือไม่ แต่ก็ต้องขอบคุณเรื่องนี้มากที่ทำให้พวกเขาได้มาไกลขนาดนี้เพียงแค่ระยะเวลาแค่2 เดือน จากนั้นโกเฮก็พูดกับคาโอรุว่าเขาได้ยินจากพี่ชายของเขาว่าเป้าหมายในใจของคาโอรุก็คือใช้ดาบมอบชีวิตงั้นลองใช้มันรักษาชีวิตตัวเองดูก่อนดีไหม ซึ่งในขณะที่คาโอรุกำลังจะถูกทำร้ายนะครับ เคนชินก็โผล่มาพอดี และก่อนหน้านี้เขาได้จัดการคนของโกเฮที่สำนักดาบของเขาจนราบคาบ ซึ่งโกเฮก็จำได้ว่าเคนชินนั้นเป็นคนช่วยชีวิตคาโอรุเมื่อวันก่อน และเขาก็ถามเคนชินว่าคิดแบบเดียวกันกับคาโอรุหรือไม่ คิดว่าดาบจะมอบชีวิตได้อย่างนั้นหรือ ซึ่งเคนชินก็ตอบว่าไม่ เพราะดาบนั่นคืออาวุธ เพลงดาบคือศิลปะในการฆ่า ไม่ว่าเราจะใช้คำพูดสวยหรูแค่ไหน มันก็คือความจริงอันสูงสุด แต่สิ่งที่คาโอรุพูดนั้นคือคำพูดในอุดมคติของคนที่มือไม่เคยเปื้อนเลือดมาก่อน แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังชอบคำพูดในอุดมคติของคาโอรุมากกว่าความหมายที่แท้จริงของดาบอยู่ดี และเขาหวังว่าในอนาคตความคิดในอุดมคติของคาโอรุจะกลายมาเป็นความจริงสักวัน จากนั้นโกเฮก็สั่งให้ลูกน้องของเขารุมจัดการเคนชิน ซึ่งก่อนจะสู้กันเคนชินก็บอกกับทุกคนว่าเขาไม่ต้องการเพิ่มจำนวนผู้บาดเจ็บ หากพวกเขาไม่ต้องการไปหาหมอแล้วล่ะก็รีบหนีออกไปซะ ซึ่งพวกลูกน้องของโกเฮก็ไม่ได้สนใจในคำเตือนของเคนชินแล้วก็ปรี่เข้าไปโจมตีเขา และเมื่อเริ่มการต่อสู้เคนชินก็สามารถล้มคน 4-5 คนได้ด้วยการแกว่งดาบเพียงครั้งเดียว โดยเป็นการอาศัยความเร็วของดาบ ความเร็วของการขยับร่างกาย และความเร็วในการอ่านการเคลื่อนไหวของศัตรู เขาใช้ความเร็วที่สูงสุดและเอาชนะคู่ต่อสู้หลายคนในเวลาเดียวกัน โดยการเคลื่อนไหวน้อยที่สุด และเคนชินก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่ง เพลงดาบของบัตโตไซที่แท้จริงไม่ใช่คามิยะคัตจินริว แต่มันเป็นเพลงดาบโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยยุคเซ็นโกคุ และชื่อของมันก็คือคิเตมิสึรุกิริว หรือเพลงดาบรอบนภาที่เราคุ้นเคยกันนี่เองครับ ซึ่งความสามารถเฉพาะตัวของเพลงดาบนี้ก็คือ มันสามารถล้มคู่ต่อสู้จำนวนมากได้ด้วยมือเพียงข้างเดียว ซึ่งถ้ามันไม่ใช้ดาบสลับคมแบบนี้แล้วก็คงต้องมีใครตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจากทั้งหมดที่เคนชินพูดมาก็ทำให้คาโอรุรู้ได้ทันทีว่าตัวจริงของเขานั่นก็คือบัตโตไซ จากนั้นโกเฮก็ปล่อยคาโอรุและพุ่งเป้าไปที่เคนชิน ซึ่งเขาก็ไม่คิดว่าเคนชินจะแข็งแกร่งขนาดนี้จากการต่อสู้กันครั้งก่อน เพราะเคนชินซ่อนความแข็งแกร่งเอาไว้ เนื่องจากเคนชินไม่ได้ชอบที่จะต้องต่อสู้สักเท่าไหร่ ซึ่งต่างจากโกเฮ แต่ตอนนี้เขาเสียดายที่ไม่ได้จัดการกับโกเฮตั้งแต่แรก จากนั้นโกเฮก็บอกว่าโลกนี้ไม่จำเป็นต้องมีบัตโตไซถึงสองคนหรอก แล้วก็เริ่มโจมตีเคนชิน แต่เพียงชั่วพริบตาเคนชินก็หายตัวไป ซึ่งเมื่อรู้ตัวอีกทีเคนชินก็ลอยอยู่ด้านบนหัวของเขาแล้ว จากนั้นโกเฮก็ถูกเคนชินจัดการได้ด้วยเพียงดาบเดียว และบอกว่าเขาไม่ได้ยึดติดกับชื่อบัตโตไซสักเท่าไหร่หรอก แต่เขาคงจะมอบชื่อนี้ให้กับคนอย่างโกเฮไม่ได้ จากนั้นเคนชินก็หันไปเล่นงานจอมบงการอย่างคิเฮ โดยการหันด้ามคมดาบใส่เขา ทำให้คิเฮกลัวจนฉี่ราดและสลบไป เมื่อทุกอย่างจบลงเคนชินก็ได้กล่าวขอโทษคาโอรุ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังความจริง แค่ไม่อยากจะพูดถึงมันก็เท่านั้นเอง จากนั้นเขาก็ขอตัวลา ซึ่งคาโอรุก็ได้รั้งเคนชินเอาไว้ และบอกว่าเธอจะสามารถดูแลรักษาเพลงดาบนี้คนเดียวได้อย่างไร เขาจะช่วยเหลือเธอรักษามันไว้หน่อยได้ไหม เพราะเธอไม่สนใจหรอกว่าอดีตของเคนชินจะเป็นยังไง ซึ่งเคนชินก็บอกกับคาโอรุว่านี่เป็นโอกาสของเธอที่จะได้กอบกู้ชื่อเสียงของสำนักดาบ หากบัตโตไซยังคงอยู่ใกล้ๆเธอแบบนี้ มันคงหมดความหมาย แต่คาโอรุก็บอกว่าเธอไม่ได้ขอให้บัตโตไซอยู่ที่นี่ แต่เธอกำลังขอให้คนพเนจรอยู่ต่างหาก แต่ถ้าหากเขาจะไปจริงๆก็ช่วยบอกชื่อของเขาก่อนที่จะไปได้ไหม ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาชื่อเคนชิน ฮิมุระเคนชินคือชื่อของเขาในตอนนี้ และเขาเริ่มเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางแล้ว ถ้าคาโอรุยินยอมให้เขาอยู่ด้วย เขาก็จะอยู่ด้วยสักพัก และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวโรแมนติกด้วยการมาเยือนของชายพเนจรที่ชื่อฮิมุระเคนชิน แต่ก่อนที่จะจบตอนคาโอรุก็ถามเคนชินว่าเขาเป็นนักรบจากสมัยเอโดะ แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่กัน อย่าบอกนะว่าหน้าตาแบบนี้จะอายุเกิน 30 ปีแล้ว จากนั้นก็จบตอนนี้ครับ ซึ่งถ้าใครอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ก็ฉายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับซามูไรพเนจรตอนที่ 2 ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้กันนะครับ พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากเหตุการณ์เมื่อตอนที่แล้ว เวลาก็ได้ผ่านไป 1 สัปดาห์ และคดีฆาตกรรมต่อเนื่องก็ได้คลี่คลายแล้วแท้ๆ แต่ลูกศิษย์ของสำนักก็ไม่มีทีท่าว่าจะกลับมาเลยสักคน เลยทำให้คาโอรุรู้สึกโมโห จึงได้ไประบายกับเคนชินนะครับ ซึ่งเคนชินก็บอกว่าตอนนี้เป็นยุคโลกาภิวัตน์แล้วนะขอรับ สิ่งที่ผู้คนละทิ้งไปก็ยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง จากนั้นคาโอรุก็พลางโมโหไปถึงอายุของเคนชิน เพราะหน้าตาละอ่อนแบบนี้กับอายุ 28 ไม่จริงใช่ไหม โกหกกันแหงๆ ดูยังไงก็เด็กเกินกว่าจะเคยอยู่อิชินคิชิ เคนชินจึงบอกว่าถ้าเกิน 30 แล้วจะดีกว่าใช่ไหมขอรับ ซึ่งคาโอรุก็บอกว่าไม่เอา เคนชินเลยบอกว่าเอาใจยากเสียจริงนะขอรับ จากนั้นทั้งสองก็ได้เข้ามาในเมือง ที่เคนชินก็ให้กำลังใจคาโอรุ และบอกว่ารีบร้อนไปก็ไม่ได้อะไร แต่ผู้รู้จริงก็กลับมาเองนั่นแหละขอรับ แต่เวลาที่คาโอรุอยากฝึกซ้อมก็ไม่มีใครที่เป็นคู่มือให้ เธอจึงต้องมาเรียนที่โรงฝึกดาบของคนรู้จักทุกวันแบบนี้ แต่เคนชินก็ไม่ยอมสอนอะไรเธอเลย เคนชินเลยบอกว่าข้าน้อยไม่ถนัดดาบไม้ไผ่เท่าไหร่ จากนั้นก็มีเด็กคนหนึ่งเดินมาชนเคนชิน คาโอรุเลยจับตัวเอาไว้ เพราะรู้ว่าเจ้าเด็กคนนี้เป็นนักล้วงกระเป๋า เคนชินเลยเดินมาบอกว่าไม่เป็นไร ของที่โดนขโมยไปแล้วก็ช่วยไม่ได้นะขอรับ แล้วก็ยกกระเป๋าสตางค์ให้เจ้าเด็กนั่นไป และบอกว่าครั้งหน้าอย่าให้โดนจับได้นะเจ้าหนู เมื่อได้ยินแบบนั้นไอ้เจ้าหนูนั่นก็ปากระเป๋าสตางค์ใส่หัวเคนชินนะครับ และบอกว่าข้าไม่ใช่เจ้าหนู ข้าคือทายาทซามูไรเกียวโต เมียวจิน ยาฮิโกะ และข้าก็ไม่ตกต่ำขนาดต้องรับความเมตตาจากคนอื่น เพราะเห็นว่าเจ้ามีดาบและท่าทางมีฝีมือเลยหยั่งเชิงดูเท่านั้นแหละ เคนชินจึงหยิบกระเป๋าสตางค์ขึ้นมาและบอกกับเจ้าเด็กนั่นว่าถึงกิริยาของเขาจะเป็นเด็ก แต่จิตใจของเขานั้นเป็นชายชาตรีแล้ว และขออภัยที่ดูถูกเขาไปหน่อย จากนั้นทั้งสองก็พากันเดินชมตลาดต่อ และเคนชินก็บอกว่าโตเกียวนั้นมันช่างมีชีวิตชีวาจริงๆนะขอรับ คาโอรุเลยถามเคนชินว่าก่อนที่จะมาเมืองนี้ไปอยู่ไหนมา เคนชินเลยบอกว่าก็เร่ร่อนไปทั่วนะขอรับ ตามประสาคนพเนจร ทำให้คาโอรุเกิดความสงสัยว่าทำไมเคนชินถึงมาเป็นคนพเนจร เพราะคนของอิชินคิชิส่วนใหญ่จะละทิ้งดาบของตน และไปมีตำแหน่งใหญ่โตในรัฐบาลของเมจิ จากนั้นเคนชินก็หันมาพูดกับคาโอรุว่าทำหน้าเหมือนอยากจะถามอะไรเลยนะขอรับ แต่คาโอรุก็บอกว่าไม่มีอะไร ที่สำคัญคือดาบนะ บอกกี่ครั้งแล้วให้ซ่อนเอาไว้ เคนชินเลยบอกว่าเอาน่าเอาน่า ช่วง 2 ปีนี้ก็มีหลายคนที่พกดาบนะขอรับ แต่ก็ไม่มีใครสนใจดาบของข้าน้อยด้วย ซึ่งคาโอรุก็บอกว่าในเมืองอะตำรวจมีเยอะ ถึงจะเป็นดาบสลับทรงก็อาจโดนจับได้นะ แต่เคนชินก็ไม่ฟังแล้วก็บอกว่าถึงตอนนั้นค่อยว่ากันนะขอรับ จากนั้นคาโอรุก็บอกว่าหลังจากนี้เธอจะไปฝึกดาบก่อน แล้วก็ฝากเคนชินซื้อของซึ่งประกอบไปด้วยมิโซะเกลือแล้วก็โชยุซึ่งเคนชินก็บ่นว่าทำไมมีแต่ของหนักๆล่ะขอรับคาโอรุเลยบอกว่าอย่าบ่นได้ไหมเคนชินจึงยิ้มแล้วก็เดินไป จากนั้นก็มีรถม้ามาจอดถามทางโดยชายไว้หนวดที่เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็ได้ถามทางไปกรมตำรวจ ซึ่งคาโอรุก็ได้บอกทางไป ซึ่งคาโอรุก็สงสัยว่าเขาเป็นใคร เพราะไม่เคยเห็นหน้าในเมืองนี้เลยโดยนายตำรวจคนนี้เดินทางมาที่นี่เพื่อตามหาฮิมุระบัตโตไซหรือเคนชินพระเอกของเรานั่นเองครับ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่เจ้าหนูยาฮิโกะซึ่งได้มาพบเข้ากับคนของยากุซ่า แล้วนี่ก็เป็นวันกำหนดที่จะต้องส่งเงินให้พวกมัน ซึ่งยาฮิโกะก็บอกว่ายังไม่มี และถูกชายที่ชื่อกาสึเกะซัดลงไปกองกับพื้น และบอกว่าถ้าเย็นนี้ไม่มีเงินส่งให้พวกมัน ชีวิตของยาฮิโกะก็ไม่มีค่าอะไร จากนั้นก็ตัดภาพมาที่คาโอรุที่กำลังจะไปฝึกดาบก็ได้มีผู้คนแตกตื่นวิ่งไปดูอะไรก็ไม่รู้ คาโอรุจึงถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นชาวบ้านจึงบอกว่าตำรวจกำลังไล่จับชายที่ฝ่าฝืนกฎห้ามพกดาบ ซึ่งคาโอรุก็เริ่มใจคอไม่ดีและคิดว่าเป็นเคนชินหรือเปล่า แต่พอตัดภาพมาที่ก็เป็นเคนชินนั่นแหละครับที่กำลังถูกตำรวจล้อมจับอยู่ซึ่งเคนชินก็บอกตำรวจพวกนี้นะตื้อจริงๆเลย ซึ่งยาฮิโกะก็มาดูด้วยนะครับ เมื่อไม่มีทางหนีเคนชินก็คิดว่าเห็นทีจะต้องยอมโดนจับโดยดีซะแล้ว แต่แล้วหน่วยตำรวจมือดาบก็โผล่มานะครับนำโดยรองสารวัตรอิจิชิ และเขาก็สั่งให้ตำรวจท้องที่นั้นหลีกไปที่เหลือพวกเขาจะจัดการเอง แต่ตำรวจท้องที่ก็รายงานว่าชายคนนี้ไม่มีทีท่าว่าจะชักดาบเลยทั้งที่โดนล้อมตั้งขนาดนี้คงไม่ต้องถึงมือตำรวจมือดาบหรอก ซึ่งเจ้ารองสารวัตรก็ซัดให้ตำรวจคนนั้นลงไปกองกับพื้น และบอกว่าเป็นแค่เจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อย ที่ออกความคิดเห็นกับเขาที่เป็นอิชินคิชิจากซาซึมะอย่างนั้นเหรอ จากนั้นเขาก็ชักดาบจากเคนชินและบอกให้เคนชินชักดาบออกมาเพราะถ้าหากกล้าพกดาบในโตเกียวก็แสดงว่ามั่นใจในฝีมือมากซึ่งเคนชินก็บอกว่าข้าน้อยไม่ได้พกดาบเพื่อจะชักออกมาสุ่มสี่สุ่มห้าขอรับ และที่ข้าน้อยพกดาบติดตัวไม่ใช่เอาไว้อวดศักดาของตัวเอง จากนั้นคาโอรุก็วิ่งมาไอ้รองสารวัตรเลยถามว่านั่นเป็นเพื่อนของแกใช่ไหม และลูกน้องของมันก็ฟันไปที่โบมัดผมของคาโอรุขาดและบอกว่าต่อไปมันจะตัดชุดกิโมโนของคาโอรุออกให้เธออับอาย และถามเคนชินอีกครั้งว่าจะชักดาบออกมาไหม เคนชินจึงได้ถามว่าไอ้นี่มันเป็นผู้รักษาสันติจริงๆเหรอ ซึ่งมันก็บอกว่าตำรวจมือดาบนั้นได้รับอนุญาตให้พกดาบและฆ่าคนได้อย่างถูกกฎหมายยังไงล่ะซึ่งการกระทำของมันก็ทำให้ชาวบ้านต่างๆไม่พอใจและตะโกนด่าบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่มาข่มเหงประชาชนได้ยังไงซึ่งไอ้เจ้ารองสารวัตรก็สั่งให้ลูกน้องมันจับพวกชาวบ้านให้หมดข้อหาเป็นปรปักษ์กับทางการและอนุญาตให้ใช้ดาบใครที่พยายามขัดขืนก็ฆ่าทิ้งทำให้พวกชาวบ้านต่างพากันวิ่งหนีกันยกใหญ่เลยนะครับเมื่อถึงตรงนี้เคนชินก็เริ่มสุดจะทนกับการกระทำของไอ้เจ้ารองสารวัตรนี้เต็มทีเลยตัดสินใจชักดาบออกมา และบอกว่าอย่าได้แตะต้องคาโอรุและคนในเมืองแม้แต่ปลายดาบข้าน้อยจะเป็นคู่มือให้เองเมื่อเห็นเคนชินชักดาบออกมาก็บอกว่าดาบสลับคมนี่มันช่างแปลกตาเสียจริงเท่านี้เราก็มีสิทธิ์ฆ่าเคนชินได้แล้ว และในฐานะนักดาบก็มีบ้างที่จะต้องฆ่าคนเพื่อรับประสาทให้เฉียบคมจากนั้นก็ตัดภาพมาที่กรมตำรวจซึ่งพวกเขากำลังคุยกันถึงเรื่องของฮิมุระบัตโตไซที่มายังเมืองแห่งนี้โดยนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนนี้ก็บอกว่าฮิมุระไม่มีทางแต่งดาบเพื่อปองร้ายใครถึงจะน่าจะฆ่าคนมามากมายจนได้ชื่อว่ามือพิฆาตบัตโตไซแต่เขาก็ไม่เคยฆ่าคนเพื่อผลประโยชน์ของตนเองเลยแม้แต่ครั้งเดียวเขาทำทุกอย่างเพื่อลูกไหมที่ชื่อเนจิและดาบของเขาช่วยชีวิตของอิชินชิชิมาหลายต่อหลายคนแล้วซึ่งนายตำรวจคนนี้กำลังตามหาตัวเขาเพื่อจะรับเข้ามาเป็นผู้นำในกองทัพจักรวรรดิจากนั้นก็มีนายตำรวจชั้นผู้น้อยพรวดพราดเข้ามาและรายงานว่าหน่วยตำรวจมือดาบกำลังมีเรื่องผู้กองได้ถามว่าพวกนั้นก่อเรื่องอะไรอีกซึ่งนายตำรวจก็บอกว่าเปล่าที่จริงแล้วพวกเขากำลังถูกเล่นงานแต่ยังเป็นฝีมือนักดาบเพียงคนเดียวผู้กองเลยถามว่าชายคนนั้นเป็นใคร นายตำรวจได้บอกว่าเป็นชายร่างเล็กผอม มีผมสีแดง และหน้าอ่อนวัย แถมยังตวัดดาบเร็วมากจนมองแทบไม่ทัน และรู้สึกว่าที่แก้มด้านซ้ายจะมีแผลเป็นรูปกากบาทด้วย เมื่อได้ยินแบบนั้นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนนี้ก็ถึงกับตกใจเป็นอย่างมาก และคิดว่าคนนี้น่าจะเป็นฮิมุระบัตโตไซ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่เคนชินนะครับ ซึ่งเขาได้จัดการกับพวกตำรวจมือดาบจนราบคาบ และเหลือแค่เจ้ารองสารวัตรคนเดียว โดยเคนชินได้ให้โอกาสด้วยการสาบานต่อชาวเมืองว่าจะไม่กดขี่ข่มเหงพวกเขาอีก และข้าน้อยจะยอมจบเรื่อง หลังจากนั้นจะจับข้าน้อยไปทำอะไรก็เชิญ แต่เจ้ารองสารวัตรก็ยังไม่ยอมแพ้และใช้เพลงดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในซัตสึมะ เพลงดาบสังหารจิเกนพุ่งเข้าใส่เคนชิน แต่นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนนี้ต่างรู้ดีว่าถึงแม้เพลงดาบจิเกนจะยอดเยี่ยมเพียงใด แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าเพลงดาบรุ่งนภาแล้ว มันก็ไร้ความหมาย แล้วเคนชินก็ใช้เพลงดาบอันยอดเยี่ยมของเขาซัดเจ้ารองสารวัตรจนสลบไป จากนั้นคาโอรุก็รีบเข้ามาหาเคนชินด้วยความเป็นห่วง แล้วชาวเมืองก็ปรี่เข้ามารายล้อมเคนชินกับคาโอรุ และขอบคุณที่ช่วยปกป้องพวกเขาเอาไว้ จากนั้นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนนี้ก็ตรงเข้ามาหา และพูดคุยกับเคนชิน ซึ่งเขาก็บอกว่าตามหาเคนชินมากว่า 10 ปีแล้ว ซึ่งภายหลังก็มีการเฉลยว่านายตำรวจคนนี้ก็คือยามากาตะ อาริโตโมะ อดีตหัวหน้าของคิเฮไต กองทัพที่แข็งแกร่งที่สุด และจอมพลแห่งกองทัพบกของรัฐบาลเมจิคนปัจจุบัน จากนั้นจอมพลยามากาตะก็สั่งเคลียร์พื้นที่ และบอกให้เคนชินกลับไปทำงานกับเขา และสหายของเขาหลายคนกำลังรอการกลับไปของเขาอยู่ แต่เคนชินก็ได้ปฏิเสธไปและบอกว่าไม่อยากได้ยศศักดิ์เพราะผลงานที่มาจากการฆ่าคน แต่จอมพลกลับบอกว่าการฆ่าคนนั่นแหละคืองานอันทรงเกียรติของอิชินอย่างพวกเขา ซึ่งก็จริงอยู่ที่มีคนเหยียดหยามเคนชินเพราะเป็นฆาตกร พวกคนแบบนั้นเดี๋ยวเขาจะจัดการให้ เคนชินเลยบอกว่าด้วยอำนาจของรัฐใช่ไหมขอรับ ความคิดแบบนั้นแหละที่ทำให้คนแบบนั้นกำเริบเสิบสานขึ้นมา การที่พวกเขาจับดาบนั้นก็เพราะอยากสร้างโลกที่ผู้คนสามารถแสวงหาความสุขได้ และเพื่อปกป้องไม่ใช่เพื่ออำนาจและเกียรติยศ แล้วเคนชินก็เดินจากไป ซึ่งจอมพลก็ตะโกนถามเคนชินว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว นี่คือยุคสมัยเมจิ ดาบถูกห้าม ซามูไรล่มสลาย เขาไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยดาบเพียงเล่มเดียวในยุคสมัยเมจินี้ หากไม่ได้อำนาจจากรัฐช่วยเหลือ ซึ่งเคนชินก็บอกว่าแม้จะมีเพียงดาบเล่มเดียว ข้าน้อยก็สามารถปกป้องผู้คนที่มองเห็นอยู่ตอนนี้ได้ขอรับ ข้าน้อยไม่ได้เปลี่ยนไปจากแต่ก่อนเลยขอรับ แต่ตอนนี้มือพิฆาตได้กลายมาเป็นคนพเนจรแล้ว ก็เท่านั้นเองขอรับ แล้วเคนชินกับคาโอรุก็เดินจากมา เมื่อเดินได้สักพักเคนชินก็หยุดเดินและขอโทษคาโอรุที่เป็นต้นเหตุทำให้โบของเธอนั้นขาด คาโอรุก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร แค่เคนชินทุ่มเทกับงานบ้านอย่างเต็มที่ก็พอแล้ว และอย่าลืมไปซื้อของด้วยนะ พอกลับไปถึงบ้านก็ซักผ้าด้วย คือในขณะที่กำลังเดินไปฝึกดาบ คาโอรุก็เริ่มเข้าใจเหตุผลที่เคนชินมาเป็นคนพเนจรแล้วนิดหน่อย เพื่อที่เขาจะสามารถปกป้องผู้คนได้อย่างอิสระด้วยดาบของเขา และเคนชินจะฝากทุกอย่างไว้กับโชคชะตา เขาจึงมาเป็นคนพเนจร จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ยาฮิโกะที่ได้เห็นความกล้าหาญของเคนชิน เขาคิดที่จะกลับตัวและเลิกลักขโมยอีกต่อไป พอตกเย็นก็ถึงเวลาที่เขาต้องส่งเงินให้กับพวกยากุซ่า ซึ่งยาฮิโกะก็บอกว่าเขาไม่มี และเขาจะเลิกยุ่งกับพวกยากุซ่าอีกต่อไป ยาฮิโกะเลยถูกชายที่ชื่อจาสึเกะกระหน่ำฟาดด้วยกระบอง และถามเขาว่าคิดจะทำอะไร ยาฮิโกะเลยบอกว่าเขาเบื่อที่ต้องลักขโมยอย่างน่าละอายก็เท่านั้น จาสึเกะจึงได้กระทืบยาฮิโกะซ้ำอีกที และบอกว่าจะสอนให้รู้ซึ้งว่าใครที่เขาควรจะต้องเชื่อฟัง แล้วก็จบตอนนี้ ซึ่งถ้าใครชื่นชอบและอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เรานะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ก็มาถึงตอนที่ 3 แล้วนะครับ สำหรับรุโรนิเคนชินหรือซามูไรพเนจรปี 2023 คลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้กันนะครับ แต่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ขณะที่คาโอรุกำลังเดินกลับจากซ้อมดาบ ก็ได้ไปเจอยาฮิโกะที่กำลังถูกพวกยากุซ่าทำร้ายและอุ้มไป ซึ่งพวกมันก็พายาฮิโกะมาที่รังของพวกมัน และตาลุงหัวหน้าของพวกยากุซ่าก็ถามยาฮิโกะว่า ถ้าเลิกขโมยแล้วคิดเหรอจะมีปัญญาหาเลี้ยงชีพ ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นทายาทของตระกูลซามูไรและจะมีทางรอดแล้วล่ะก็ ขอบอกเลยว่าคิดผิด เพราะสำหรับยุคเมจิแล้วเงินคือทุกอย่าง ไม่ว่าจะมีศักดิ์ศรีเท่าไหร่ก็ไม่มีทางเปรียบเป็นเงินได้แม้แต่แดงเดียว แต่ที่พวกซามูไรตกต่ำอย่างทุกวันนี้ก็เพราะยึดติดกับอะไรไร้สาระแบบนั้นแหละ และตามย่านโสเภณีส่วนใหญ่ก็มีแต่ลูกสาวอดีตขุนนาง หรือแม้กระทั่งกลุ่มโจรที่ทางการจับได้ก็เป็นอดีตซามูไรทั้งนั้น ซึ่งตาลุงหัวหน้าก็บอกให้ยาฮิโกะนั้นลืมเรื่องที่ตัวเองเป็นทายาทตระกูลซามูไรไปซะเถอะ และเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างที่ควรจะเป็น แต่ยาฮิโกะก็ยังยืนยันคำเดิม และบอกว่าพอกันทีชีวิตแบบนี้ พวกยากุซ่าเลยพากันรุมกระทืบยาฮิโกะนะครับ และชายที่ชื่อกาสึเกะก็พูดดูถูกพ่อแม่ของยาฮิโกะว่าพ่อของเขาเป็นแค่นักรบยาจกและตายจากหมาข้างถนน ส่วนแม่ของเขาก็ต้องไปขายตัวจนติดโรคตาย เมื่อยาฮิโกะได้ยินแบบนั้นก็ทนไม่ไหวเลยพุ่งเข้าไปทำร้ายกาสึเกะ กาสึเกะรู้สึกโกรธจัดที่ตัวเองถูกทำร้ายจึงชักดาบออกมาและจะฆ่ายาฮิโกะทิ้ง แต่แล้วเคนชินก็โผล่มาขัดขวางเอาไว้ได้ทัน เมื่อเห็นว่ามีผู้บุกรุก พวกยากุซ่าจึงได้เรียกกำลังเสริมจากข้างนอก เคนชินจึงบอกว่าเรียกไปก็ไม่มีใครมาหรอก เขาไม่ยอมให้ข้าน้อยเข้ามา เลยต้องทำให้คนที่อยู่ข้างนอกนั้นหลับไปสักครู่ และบอกว่าเขาคือฮิมุระเคนชิน มาเพื่อขอให้ท่านส่งตัวเจ้าหนูมาแต่โดยดี แต่แล้วกาสึเกะก็ลุกขึ้นมาและจะจัดการกับเคนชิน แต่ก็ถูกเคนชินจัดการจนขึ้นไปติดกับเพดาน และบอกว่าข้าน้อยกำลังพูดอยู่ เจ้าหยุดปากตรงนั้นสักครู่เถอะ จากนั้นเคนชินก็ถามตาลุงหัวหน้ายากุซ่าว่าจะยอมส่งตัวเจ้าหนูยาฮิโกะให้กับข้าน้อยได้หรือไม่ขอรับ แล้วเคนชินก็ใช้สายตาพิฆาตข่มขู่และบอกว่าแทนที่จะต้องอับอายเพราะกลุ่มถูกทำลาย ข้าน้อยว่าแบบนี้น่าจะดีกว่านะขอรับ เมื่อเจอแบบนี้ตาลุงหัวหน้ายากุซ่าจะรอช้าอยู่ใย จึงบอกให้เคนชินพาตัวยาฮิโกะไป อยากจะพาไปไหนก็ไปเลย เคนชินจึงถามยาฮิโกะว่าเป็นอะไรไหม ขอโทษด้วยที่มาช่วยช้าไปหน่อย แต่ยาฮิโกะกลับบอกว่าไม่ได้ขอให้มาช่วยซะหน่อย เพราะเขาคนเดียวก็สู้ได้ เคนชินจึงได้ขอโทษที่เผลอดูถูกยาฮิโกะอีกแล้ว และจะขอทำแผลให้เพื่อเป็นการไถ่โทษละกัน จากนั้นก็แบกยาฮิโกะไป ซึ่งพวกยากุซ่าก็คิดจะขัดขวางเอาไว้ แต่ตาลุงหัวหน้าก็บอกว่าอย่าไปยุ่งกับมัน เพราะนั่นเป็นแววตาของมือพิฆาตของจริง ซึ่งตาลุงแกก็ไม่คิดเลยว่าในยุคเมจิจะยังมีชายที่มีแววตาแบบนั้นหลงเหลืออยู่อีก และถ้าสู้กับมันต่อให้มีกี่คนก็ไม่พอ เพียงแค่เด็กคนเดียวไปให้มัน นับว่าเป็นบุญโขแล้ว ขณะที่เคนชินกำลังแบกยาฮิโกะกลับ ยาฮิโกะก็ได้แต่บอกว่าเจ็บใจ เคนชินเลยถามว่าเจ็บใจที่ตัวเองอ่อนแอขนาดนั้นเลยเหรอเจ้าหนู ยาฮิโกะเลยบอกว่าเขาอยากแข็งแกร่งมากกว่านี้ แข็งแกร่งพอที่จะไม่ต้องให้เคนชินมาช่วย แข็งแกร่งพอที่จะปกป้องเกียรติของพ่อและแม่ด้วยมือของเขาเอง จากนั้นก็ตัดภาพมาที่คาโอรุที่กำลังรอด้วยความเป็นห่วง เนื่องจากคาโอรุเนี่ยแหละครับที่บอกให้เคนชินไปช่วยยาฮิโกะ เมื่อพวกเคนชินมาถึงคาโอรุก็บอกว่าได้เตรียมรถสำหรับพาไปหาหมอแล้ว รีบไปหาหมอกันเถอะ ซึ่งก่อนจะไปเคนชินก็ได้นำคาโอรุให้ยาฮิโกะรู้จักว่านี่คืออาจารย์ของสำนักคามิยะคัตชินริว ท่านคามิยะคาโอรุ และตั้งแต่บัดนี้เธอคืออาจารย์ของเขา ซึ่งก็ทำเอาทั้งคาโอรุและยาฮิโกะตกใจไปตามๆกัน และไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ เนื่องจากคาโอรุจำได้ว่ายาฮิโกะเคยด่าว่าเธอนั้นขี้เหร่ ส่วนยาฮิโกะก็ไม่ได้เชื่อมั่นในฝีมือเพลงดาบของคาโอรุสักเท่าไหร่ แต่เคนชินก็บอกว่าที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นของเขา และจงแข็งแกร่งเท่าที่เขาต้องการเลย วันรุ่งขึ้นคาโอรุก็ได้เริ่มสอนยาฮิโกะ โดยเริ่มจากการฝึกจับดาบ แต่ยาฮิโกะกลับปฏิเสธที่จะฝึก และบอกว่าทำไมเขาต้องฟังคำสั่งยายขี้เหร่อย่างเธอด้วย เมื่อสุดจะทนคาโอรุก็ขอให้เคนชินนั้นช่วยพูด เคนชินก็ได้แต่บอกว่าเอาน่าเอาน่า อุตส่าห์ให้ลูกศิษย์มาเรียนทั้งทีนะขอรับ ให้ความสำคัญหน่อย ซึ่งจริงๆแล้วหลังจากที่เคนชินเอาชนะหน่วยตำรวจมือดาบได้ ก็มีคนแห่มาขอเรียนดาบที่สำนัก แต่เคนชินกลับไล่คนพวกนั้นกลับไป และบอกว่าเขาไม่ใช่ลูกศิษย์ของสำนักนี้ และไม่คิดจะรับศิษย์ด้วย ซึ่งคาโอรุก็บ่นกับเคนชินว่าถ้าเขาไม่ไล่คนพวกนั้นกลับไป เธอก็คงมีลูกศิษย์มากมายแล้ว เคนชินเลยบอกว่าคนที่เข้ามาเพราะสนใจแบบครึ่งๆกลางๆ รับรองอยู่ไม่ถึงครึ่งปีหรอกขอรับ ที่สำคัญน่าจะฝึกคนที่มีความตั้งใจอย่างแท้จริงดีกว่าขอรับ และยาฮิโกะก็บอกว่าที่เขามาที่นี่ก็เพราะอยากแข็งแกร่งขึ้น แต่กลับได้อาจารย์เป็นสาวอ่อนแอแบบนี้จะได้อะไรขึ้นมา และถ้าเคนชินอยากให้เขาแข็งแกร่งขึ้น ทำไมไม่สอนเพลงดาบของเคนชินให้ ซึ่งเคนชินก็บอกว่าเขาไม่คิดจะสืบทอดเพลงดาบร่องนภาให้กับผู้ใด ขอเป็นผู้สังเกตการณ์ดีกว่า เพราะยังไงยาฮิโกะก็ต้องเก่งขึ้นด้วยดาบช่วยชีวิตของคามิยะคัตสึรุอย่างแน่นอน ซึ่งขณะที่เคนชินกำลังพูดอยู่ ทั้งสองก็เอาแต่เถียงกันโดยที่ไม่ได้สนใจที่เคนชินพูดเลย จากนั้นก็มีศิษย์เก่าของสำนักสองคนถูกตามล่าจากแก๊งหนึ่ง ซึ่งทั้งสองก็หนีมาให้คาโอรุช่วย จากนั้นพวกที่ตามล่าสองคนนี้ก็ตามมาทัน จึงถูกคาโอรุจัดการสลบไป เมื่อยาฮิโกะได้เห็นฝีมือของคาโอรุก็รู้สึกทึ่ง เพราะไม่คิดว่าเธอจะเก่งขนาดนี้ จากนั้นคาโอรุก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น สองคนนั้นจึงบอกว่าบังเอิญไปเจอพวกน้ำเมาอาละวาดอยู่ในเมือง พวกเขาเลยพยายามหยุดพวกมัน หลังจากนั้นพวกมัน